สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องทุกคนทุกคนนะจ้ามื้อนี้ กะ หลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยเนาะแม่อูก็ อยากกินหยังที่มันแซ่บๆเผ็ดๆก็เลย เหลือบักหุ่งบักหุ่งที่แม่อูเอามาก็เอามาแรปใส่ฟอยล์ไว้มันก็อยู่ได้โดนเป็นเดือนพู้นเด้เดือนกว่าเดือนครึ่งวันนี้แม่อูก็เลยมาจัดใส่กุ้งเลย ตำกุ้งกับหมึกจ้ะมื้อนี้ เนี่ย ปลาหมึกกันเป็นหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึก แม่อูก็เลยหั่นหั่นเสร็จแล้วก็ลวก ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะกินมือมันจั่งแซ่บตำบักหุ่ง กุ้ง ย่ำไปใส่หมด ใส่น้ำ บักพริก บักพริกใส่เป็นกำเลย อย่างเผ็ดเลยบักพริก เนี่ย ราดลงไปแล้วก็ ของเคียง หนวดปลาหมึก เต็มปากเต็มคำ สูตรเด็ดจ้ะ เนี่ย ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ตักน้ำราดจั่งซี้ เนี่ย มะนาวเรา เฮาตำพอส่ำใดส่ำหนึ่ง เฮาก็บีบราดลงมา จัดอีก คุเล่คุเล่ใส่ซอส มะนาว บีบลงไปครับ ชืด เพื่อเพิ่มอรรถรส อีกสูตรหนึ่ง ห่อเมี่ยงกันอะ ไป กุ้ง เอาทางนี้ กุ้ง น้ำ ตอนบักหุ่ง มะนาวใส่ หมึกใส่ ครับ เอาอีกซอสสิ จุกๆ ไปเลยนะ มาเป็นคู่ แพ็คคู่ เบิ้ลสอง โคเล่ โคเล่ แล้วน้ำปลาแดก มันจะลมปากมันหน่อย แนวไหน ทั้งกินทั้งซี้ด ทั้งขี้มูกย้อย ทั้งน้ำตาแตก ทาปากแดงมาเนี่ย สู้พริกบ่ได้เลย ว้า ไปแล้วพี่น้อง จั่งใดฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ